สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีพี่น้องชาวต่างประเทศ ฝั่งลาว ฝั่งไทย ฝั่งกัมพูชาเด้อครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกเลยครับผม มื้อนี้มีสินค้ามาอัปเดตรวมๆเด้อครับผม รวมๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้เบิ่งได้ชมนะครับผม สินค้าอยู่ร้านก็ขายเป็นเงินสดเด้อครับผม ขายเป็นเงินสดครับ แล้วก็สมาชิกธกสก็เฮ็ดเรื่องกู้ผ่านธกสได้เด้อครับผม แต่หลักๆก็คือส่วนใหญ่ก็คือขายสดครับผม สินค้าก็ขายอยู่ร้านตรงไปตรงมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่าจักเครื่องดีบ่ดีครับ ทางร้านก็คันไหนดีก็การันตีว่าดีครับ คันไหนเครื่องบ่ดีบ่พร้อมใช้ผมก็สิแยกออก แยกออกไปขายตามสภาพอีกต่างหากเด้อครับผม เรียนแบบตรงไปตรงมาครับผม ถ้าไปพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่มั่นใจก็แนะนำให้พาช่างมานะครับผม พาช่างมา มาเบิ่งนะครับผม มาทดลองใช้ทดลองสอยนะครับผม มาทดสอบการเฮ็ดงานเบิ่งครับผม จนถูกใจพู้นล่ะครับ ค่อยซื้อค่อยสอยครับผม อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาร้านครับผม เข้ามาร้านเพื่อที่จะมาลองสินค้าโดยตรงนะครับผม ครับ สินค้าก็มีหลายหลากหลายยี่ห้อนะครับ อยู่ร้านก็มียันมา คูโบต้า แมสซี่ อิซากินะครับ หลักๆครับผม แมสซี่ อิซากิ อ่า โซลิดครับ ประมาณนี้ครับผม หลายรุ่นหลายรายการครับผม เริ่มต้นคันแรกนะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับผม ปีห้าเจ็ด ปีห้าเจ็ดครับผม หน้าหลัง ด้านหน้าผ่านหลังครับผม ผ่านหลังนี่บ่ค่อยปานใดนะครับ แต่ก็ชดเชยมาด้วยราคาที่บ่สูงครับ คันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท เครื่องเกียร์แจ๋วนะครับผม เครื่องดีครับ ดีบอกว่าดีครับ บ่ดีก็คือเรียนกันตามตรงครับ ของพวกนี้ตั๋วกันบ่ได้ครับผม ตั๋วขายกันบ่ได้ดอกครับ พ่อค้ากะ ผมก็มี อ่า จรรยาบรรณในการซื้อขาย เพราะ อ่า หลายอยู่ดอกครับผม ดีส่วนใดก็บอกว่าดี บ่ดีก็แจ้งกันตรงๆครับผม ประมาณนั้นครับผม บ่เว้าหลายใจห่าง อ่ะ ต่อคันที่สองครับผม คันนี้ สามสิบเก้าแรงปีหกสามนะครับ คันนี้เขาเอิ้นพรีเมียมนะครับ รุ่นพรีเมียมครับ รุ่นสุดท้ายของสามเก้าบ่มีรุ่นอื่นล่ะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพันบาท บางคำที่ผม อ่า เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อครับผม บางเทื่อก็สมองประมวลผลบ่ทันครับ อัดคลิปแบบเรียวๆ แล้วก็เอามาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม บ่ได้มีการตัดคลิปครับ คันนี้ผานหลังใหม่นะครับผม เครื่องเกียร์แจ๋ว ครับ ปีหกสามครับผม คันต่อมาคันนี้ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ดครับผม สามห้าเจ็ด เอ ห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับผมปีหกสี่ครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท เครื่องเกียร์แจ๋วคือกันครับผม ครับ ผันหลังใหม่เด้อคันนี้ครับผม คันต่อมาคันนี้ห้าเจ็ดนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สองปีหกสามครับ เอาไปไถนา พึ่งแล้วครับผม ไปไถนาไถไฮพึ่งแล้วครับ หน้าหลัง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผม สองชิ้นนะครับ มาเบิ่งคันต่อมาครับ คันนี้ก็ อี เอฟ สี่เก้าสี่ ครับผม สี่เก้าสี่ ที สี่สิบเก้า แรงม้าเครื่องสี่สูบเดินหน้าแปด เอ้ย เดินหน้าเก้าถอยหลังเก้านะครับผม ปีหกศูนย์ สองแสน แปดหมื่นห้าพันบาท เครื่องเกียร์แจ๋วนะครับผม เครื่องเกียร์แจ๋ว ดีบอกว่าดีครับผม บ่ดีกะบอกกันตรงๆครับผม ผู้ซื้อจะได้บ่ได้ผิดหวังในสินค้าครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับผม คันต่อมาคันนี้สี่สิบแรงครับผม สี่สิบแรงคันนี้ก็เครื่องเกียร์แจ๋วครับ ปีหกสอง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ สามแสน เจ็ดหมื่นห้าพันบาท หน้าหลังครับ ด้านหน้าพันหลังพันหลังพันหา สวยๆ เติมน้ำมันใส่งานเลยครับ เครื่องบ่เคกบ่ไอครับ คันต่อมาคันนี้ปีหก อ่า หกหนึ่งนะครับ สี่สิบแรง สีสันเดิม สามแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับ สามแสนหกหมื่นห้าพันบาท อุปกรณ์สองชิ้นครับผม หน้าหลัง ตัวนี้เป็นพันหกครับ ตาสังอีโป ตัวนี้เป็นสามสิบสองแรงเลยครับ สองคันเนี่ย ตัวนี้สามสอง เอส พี ครับ สามสองกับสี่ศูนย์บ่ต่างกันหรอกครับผม บ่ต่างกันจังใดกะ เคย อ่า ลงไว้ เคยอธิบายไว้แล้วครับว่า สี่ศูนย์กับสามสองเพิ่น เป็นจังใดนะครับผม ในสองรุ่นนี่ครับผม ครับ กะเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้เด้อครับผม ตัวนี้กะ สามสอง เอส พี ปีหกห้าครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท สินค้าอยู่ร้านก็ต่อรองกันได้ครับผม คุยกันได้ครับ ผู้ ผู้ซื้อ ซื้อได้ ผู้ขายขายได้ ขายครับผม กำไรเหลือห้าร้อยพันหนึ่งก็ขายครับ คันนี้ สามแสน ห้าพันบาท ปีหกสามครับ สามสิบสองแรงครับ สวยๆครับ เน้นคัดสภาพครับ รถงามก็บอกว่างามครับ ส่วนใหญ่ผมจะซื้อรถพร้อมใช้ครับ เครื่องเกียร์แจ๋ว มาเบิ่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอิซึกิครับผม อิเซกิ คันนี้หาอ่าปีหกห้านะครับผม ปีหกห้า ครับสวยๆสามแสนห้าพันบาทหน้าหลังสองชิ้นคือกันครับพอดีมุดเข้าไปบ่ได้ครับผมพีสกีจอดชิดกัน ครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็เน้นลูกค้ามาเบิ่งรถด้วยครับตัวนี้ปีหกสี่ครับหาสี่สองตัวนี้ก็หาสี่สองคือกันครับ สีเพิ่นสิบ่ค่อยลอกเดี๋ยวเก็บให้ไอ้สิบ่ค่อยงามเดี๋ยวเก็บให้ครับผม ห้าสี่สองสองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทต่อรองกันได้ครับตัวนี้สี่ศูนย์นะครับผมสี่ศูนย์สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ ตัวนี้ก็ ปีหกสามคันนี้ก็ปีหกสามครับผม สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาท คันนี้ปีหกสามคือกันสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้คือกันครับผม คันหลังกับประมาณนี้ครับ ส่วนคันนี้คันนี้จะเป็น C สี่สิบแรงนะครับคันนี้ปี หกสองครับผม ปีหกสองสวยๆ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ คร่าวๆด้วยครับผมรีวิวคร่าวๆตัวนี้เป็นโซลิดครับรถน้อยเขาลองอ้อยเกษตรพอเพียงครับคันนี้ปีหกสองยี่หกแรงครับตัวนี้โฉมเก่าหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทตัวนี้โฉมใหม่สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับผม ส่วนคันนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง หลายๆนะครับผมทาง นครพนมครับ เขามาเบิ่งรถถึกใจกระจองไว้ครับผมรอเลิกงามยามดีเดี๋ยวไปจัดส่งให้ครับผมขอคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ตั้งพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศครับผม สนใจคันใดก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สามครับผมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ สังเกตหลังคาสีส้มๆทั้งสองฝั่งครับผมมาบ่ฮอด จอดบ่ถึงโทรมาครับผม ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆรวยๆครับบ่เจ็บบ่จนจากใจ พี ซี แทรกเตอร์ ครับสวัสดีครับ